เขาบอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ สามสี่ เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มเริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
บอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านมมันเป็นเนื้อร้ายตอนนั้นนะคะสุดสุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะพอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีกมันมันยิ่งสุดสุดสุดเลยอะค่ะพี่อู๊ดกับคุณพึ่งค่ะเขาแนะนำผลิตภัณฑ์ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้หนึ่งอาทิตย์หมอบอกว่า ไปทำอะไรมาทำไมแผลถึงแห้งไวจังคือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะมันจะไม่แห้งไวแบบเร็วมากขนาดนี้ค่ะ
หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็กทำการรักษาคีโมฉายแสงหมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็สิบสองโรคค่ะตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็นสิบสองโรคก็ดีขึ้นทุกอย่าง
เป็น เนื้องอกในรังไข่ค่ะประมาณเจ็ดเซนได้แล้วก็ มีพังผืดค่ะที่มดลูกค่อนข้างหนามากเลยได้มาทานสองกระปุกเนาะก็คือสีเหลืองแล้วก็สีส้ม ทานไปประมาณอาทิตย์กว่าๆได้พอตอนเย็นนะคะ อาบน้ำ ก็จะมีหลุดออกมาเลย จากช่องคลอดค่ะประมาณเท่าลกแมวเลยจะเป็น เหมือนใยๆหรือเหมือนเลือดเสียเป็นใยๆอยู่ค่ะยังไม่ได้เป็นเลือดเท่าไรเหมือนมันกำลังล้างออกมาใช่แล้วก็ พอประมาณเดือนที่สองที่สามก็จะเริ่มเป็นสีแดงปกติค่ะทุกวันนี้ก็ประจำเดือนก็มาปกติแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะธนพรเข็มทองค่ะก็ตอนนี้อายุห้าสิบแล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี ห้าสิบเก้าค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมขายของไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องนอนอย่างเดียวเพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้เราต้องใช้ลากไปลากไปเราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขายมันทรมานมากเวลาขับถ่ายขอโทษนะคะต้องใช้มือแงะไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะหมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไรแต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้ายสามก้อนและตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุมโรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะก็ให้เรากลับก่อนเราเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลังและเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลยที่จะรักษาโรคโดนนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมากเราไปก่อนที่หมอจะนัดก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลองสิบหกคุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีฝ่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุยี่สิบสามปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ สามสี่ เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มเริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะหกเดือนที่หมอนัดไปไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวราพรแสงตาขุนค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแหม่มค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ เมื่อประมาณสิบ สิบเดือนที่แล้วอะค่ะ คำเจอก้อนที่เต้านม ตอนนั้นประมาณ ประมาณเซนหนึ่งค่ะ ก็เช้ามาก็เลยไปหาหมอเลย ไปหาหมอ แล้วหมอก็ คลำ ก็คือหมอก็ยังวินิจฉัยว่าเป็น เป็นก้อนปกติค่ะ แล้วก็ไปหาหมออยู่แบบนี้เรื่อยๆ ประมาณ สองอาทิตย์ค่ะ สองอาทิตย์มีอาการปวด ปวดมากค่ะ ก็คือตอนนั้นต้องถือเหมือน เรียกได้ว่าต้องถือนมเลย ถือนมเดินเลย คือปวดมากอะค่ะ ค่ะ แล้วก็เลยไปหาหมออีก หมอก็เลยนัดผ่าตัด ตอนนั้น แล้วก็รอฟังผลอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ พอฟังผลออกมาหมอบอกว่าเป็นกึ่งมะเร็งค่ะ เป็นกึ่งมะเร็ง แล้วก็ ให้เรามาหาหมอเรื่อยๆ ก็คือทุกเดือนทุกเดือน ก็มีวันหนึ่งรู้สึกว่ามันตึงๆที่แผลที่ว่าผ่ามาค่ะ ตึงมาก แล้วก็เลยไปหาหมอ หมอก็นัดซาวเลยอีกวันหนึ่ง ค่ะซึ่งตอนนั้นจากตอนแรกหนึ่งก้อนใช่ไหมคะ วันนั้นที่สาวอะค่ะคือมันกลายเป็นสิบกว่าก้อนคือตอนนั้นตกใจมากอะค่ะคือทำอะไรไม่ถูกเลยแต่ก็ยังคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยเราคงไม่เป็นอะไรร้ายแรงกว่านี้ก็คือคิดอยู่เสมอคิดแต่ในทางที่ดีแล้วหมอก็นัดผ่าตัด ผ่าตัดออกมาก็คือ คว้านให้ลึกกว่าเดิมคว้านให้ลึกกว่ารอบแรกที่ผ่ามา ค่ะแล้วก็เพื่อจะนำชิ้นเนื้อตรงนั้นนะคะไปตรวจดูว่าเราเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเนื้อดี อีกหนึ่งอาทิตย์หมอก็นัด ฟังผลชิ้นเนื้อค่ะแล้วผลที่ออกมาก็คือว่า หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านมมันเป็นเนื้อร้ายตอนนั้นนะคะสุดสุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ สุดหนักมากแล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ต้องตัดนมทิ้งนะ ก็คือต้องตัดให้เร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนั้นก็สุดแล้วอะค่ะสุดตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าเต้านมทิ้ง คือสุดสุดแล้วอะค่ะ พอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีกมันมันยิ่งสุดสุดสุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นจะไปพบจิตแพทย์อะค่ะ แล้ว ผ่าได้ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ได้มาเจอ พี่อู๊ดกับคุณพึ่งค่ะเขาแนะนำผลิตภัณฑ์ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้หนึ่งอาทิตย์ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมาทำไมแผลถึงแห้งไวจังคือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะมันจะไม่แห้งไวแบบเร็วมากขนาดนี้ค่ะซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะเมื่อก่อนเคยคิดว่าเงิน สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะสุขภาพสำคัญที่สุด ค่ะขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะคะที่ทำให้แหม่มมีวันนี้ได้
พี่ชื่อนางกัญญารัตน์มรงรัตน์ค่ะ อายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ พี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะสามค่ะ หมอก็นัดให้มาผ่าวันที่ เก้า มกราคม ห้าเก้า ค่ะ แล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอเลยสั่งให้อีกสี่รอบเป็นแปดรอบค่ะ แล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีกสามสิบแสงจบแสงวันที่ ยี่สิบหก กันยาห้าเก้า ค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุกสามเดือน สามเดือนแรกก็ ก็ไม่เจออะไร แล้วก็มาหกเดือน หกเดือนไม่เจอ มาปีหนึ่งไม่เจอ มาเจอปีที่สองค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ลำไส้กระดูก แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็สิบสองโรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะ พี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ ป หก คนโตก็จะขึ้นม สี่ มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่สองเดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์ห้าคันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทองสิบบาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสนสองแสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายแต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอาแต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจ พี่ก็ตามเขามาเพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็นสิบสองโรคก็ดีขึ้นทุกอย่าง แต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้อง ต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงานห่วงงานแต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละสี่ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็ศูนย์เปล่าค่ะ
สวัสดีค่ะวลีค่ะ เคยเป็นเกี่ยวกับเนื้องอกในรังไข่อะค่ะประมาณเจ็ดเซนได้ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับพังผืดในมดลูกด้วยค่อนข้างหนาเนาะก่อนที่จะมีอาการก็คือไม่เป็นประจำเดือนมาประมาณสามปีค่ะพอประมาณเข้าปีที่สามอะค่ะเริ่มมีอาการปวด ปวดมากขึ้นปวดรู้สึกว่ามีการผิดปกติละก็เลยทำการ ไปหาคุณหมอ พอไปก็ไปทำการตรวจ เอ็กซเรย์ทุกอย่างเลยที่เขาทำการค่ะประมาณน่าจะประมาณ หมื่นห้าพัน ได้ค่ะทำการตรวจครบเลยทั้งมะเร็งทั้งอะไรค่ะใช่แล้วคุณหมอก็บอกว่าเป็น เนื้องอกในรังไข่ค่ะประมาณเจ็ดเซนได้แล้วก็ มีพังผืดค่ะที่มดลูกค่อนข้างหนามากเลยเกิดจากภาวะที่ประจำเดือน มีการฝังตัวไว้ค่ะที่ ไม่หลุดออกมาประมาณนี้ก็พอดีเพื่อนนะคะเห็นก็เลยบอกว่างั้นลองเอา ผลิตภัณฑ์ไปทานดู ใช่ก็เลยได้มาทานสองกระปุกเนาะก็คือสีเหลืองแล้วก็สีส้มทานไปประมาณอาทิตย์กว่าๆได้ค่ะจะเริ่มมีอาการปวดท้องน้อยมากขึ้น แต่ว่าปวดพอทนได้เหมือนมีอะไรจะหลุดใช่ปะพอตอนเย็นนะคะ อาบน้ำ ก็จะมีหลุดออกมาเลย จากช่องคลอดค่ะประมาณเท่าลกแมวเลยจะเป็นอ่า เหมือนใยๆหรือเหมือนเลือดเสียค่ะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันก็คือเท่ากับลกแมวที่คนเคยเห็นเนาะ เริ่มทานไปเรื่อยๆประจำเดือนก็เริ่มมาเดือนแรกก็จะเป็น ไม่ได้เป็นเลือดอยู่ยังจะเป็นสีช็อกโกแลตและเป็นใหญ่ๆอยู่ค่ะยังไม่ได้เป็นเลือดเท่าไรเหมือนมันกำลังล้างออกมาใช่แล้วก็ พอประมาณเดือนที่สองที่สามก็จะเริ่มเป็นสีแดงปกติค่ะ ทุกวันนี้ก็ประจำเดือนก็มาปกติแล้ว ขอบคุณพอเรตีนะคะที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติทั่วไปเลยค่ะ